สองเริ่มครับ
หลังจากที่ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเนี่ยนะคะกับการที่พันตำรวจโททักษิณนั้นไปให้สัมภาษณ์กับทาง timesonline พันตำรวจโททักษิณนั้นนะคะก็ให้สัมภาษณ์ในทำนองที่ คุกคามจาบจ้วงและล่วงละเมิด ซึ่งทางตัวพันตำรวจโททักษิณเองก็ได้มีการขอพระราชทานอภัยโทษค่ะ ผ่านทาง thaksin live dot com นั่นนะคะโดยมีการชี้แจงผ่านคำแถลงการว่าทาง timesonline นั้นได้มีการบิดเบือนคำให้สัมภาษณ์ของตัวเอง และในขณะเดียวกัน ภาษาอังกฤษของตนเองนั้นก็ไม่แข็งแรง
สิ่งที่ผมไปพลาดในการให้สัมภาษณ์คือ เขาตั้งคำถามแล้วผมฟังไม่ ฟังไม่ทันไตร่ตรองแล้วก็ตอบเลยไปผมก็โอกาสพระราชทานอภัยโทษแก่เจ้านายทุกพระองค์ถ้าว่าอาจจะมีอะไรที่มันระคายเบื้องยุคลบาทแต่มันไม่ใช่ความผิดของผม
แต่ในข้อเท็จจริงแล้วนะคะ ในเหตุผลทั้งสองข้อที่พันตำรวจโททักษิณได้ชี้แจงไปนั้นนะคะ ก็ต้องย้อนกลับไปดูคำโต้แย้งของ Times Online ด้วยนะคะ ซึ่งปรากฏอยู่ในย่อหน้าที่ แปด ของบทความข่าวในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แหละค่ะ แปลกันให้ฟังชัดๆแบบนี้เลยล่ะค่ะ จากข้อความของบทสัมภาษณ์ปรากฏบน Times Online นั้น ตรงกับบทสัมภาษณ์ที่ได้มีการบันทึกเทปไว้ และได้มีการดูแลความเหมาะสม โดยตัวแทนสื่อมวลชนของพันตำรวจโททักษิณแล้ว คุณผู้ชมคะ นั่นหมายความว่าคำแก้ตัวของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรในเรื่องนี้ที่ว่า Times Online บิดเบือน และภาษาอังกฤษของตนเองไม่แข็งแรงนั้นฟังไม่ขึ้น เพราะคำสัมภาษณ์ทั้งหมดได้ถอดมาจากคำบันทึกเทป และขอย้ำว่าได้มีตัวแทนของพันตำรวจโททักษิณตรวจสอบแล้ว หากภาษาไม่แข็งแรง หรือมีสิ่งใดไม่ถูกต้อง ตัวแทนของพันตำรวจโททักษิณที่ตรวจเรื่องนี้ก็มีโอกาสที่จะแก้ไขให้เหมาะสมได้ นอกจากนั้นเมื่อมาพิจารณาต่อว่าการให้สัมภาษณ์ทั้งหมดครั้งนี้ที่มีความยาวถึง สิบสอง หน้า จะต้องใช้เวลาการสัมภาษณ์นานนับชั่วโมง ซึ่งแสดงว่าการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวได้มีการเตรียมการ และเป็นการแสดงเจตนาอย่างชัดเจน ว่ามีความตั้งใจที่จะสื่อสารเนื้อหาที่ให้สัมภาษณ์ต่อไป เพราะด้วยความยาวที่มีถึง สิบสอง หน้า โดยมีการพูดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสถาบันกษัตริย์ถึง ห้า หน้า จากคำให้สัมภาษณ์ทั้งหมด ซึ่งโดยหลักสามัญสำนึกของคนไทยทั่วไป จะไม่มีทางให้สัมภาษณ์ถ้อยคำเหล่านี้อย่างแน่นอน แต่ในขณะที่พันตำรวจโททักษิณซึ่งพร่ำพูดอยู่เสมอมาว่ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันเสมอด้วยชีวิต ทำไมจึงไม่ตระหนักด้วยสามัญสำนึกในเรื่องนี้